อะไรนะลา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 
ฉันเป็นเฮโดค่ะนางฟงนางฟ้าไม่เป็น
ลา อ๋อเหรอ
เอาลูกนะ
ส่งคำถาม
นะลูก
ฮัลโหล
คุยกับลูก
ไหนขออวดลูกซิลูกหลับอยู่หรือเปล่า
ละคร ตื่นอยู่แต่ไม่รู้
ละครเพิ่งจบใช่ไหม
ใช่
มันมีทั้งหมดกี่ตอน 16 เหรอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่อยากเห็นมึงแล้วอยากเห็นแมวค่ะ
สวัสดีค่ะ มี17ตอน หัวยุ่งมากเลย
17หรอแต่เรื่องนี้เธอสวยนะ
ก็สวยทุกเรื่องป้า
พี่พลอยเล่นดีมาก
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก เกลียดเปิดไฟมาก ฉันเหนื่อย
เปิดหน่อยเพื่อแฟนคลับอยากเห็นหน้า ละครเพิ่งจบเลย
เปิดแล้วเนี่ยแต่ว่าห้องไฟมืด
ทุกคนโดเนทซื้อไฟพิงพลอยหน่อยค่ะ
<laughs>
โดเนทซื้อไฟพิงพลอย
ไม่คือห้องนอน ฉันไม่ได้เปิดแบบไฟนี่เยอะเป็น feel แบบนอนแล้วมึงทำอะไรเนี่ยกูเห็นมึงไลฟ์ทั้งวัน
เป็นไงละครสนุกกันไหมคะทุกคน
ไม่มึงอะทำอะไร <laughs> กูเห็นมึงไลฟ์ทั้งวันเลย
เหงาว่าก็วันเนี้ยแต่งหน้าแล้วก็แบบไม่อยากล้างเสียดายเครื่องสำอางเข้าใจปะเข้าใจ feel ปะ
ก็เดี๋ยววันนี้จะโชว์เดี๋ยววันนี้ไลฟ์สดโชว์ล้างหน้าค่ะ
อุ้ยแรงมากแม่
โชว์ล้างหน้า
ละครวันนี้เป็นไงบ้างคะทุกคนอะไรนะสามีชั่วคืนใช่ไหม
เออ เออ เออ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะรีวิวสี
เออเป็นไง
ดูดดื่มไหม EP นี้
EP นี้เขาจูบแบบ ไม่เต็มใจ
ปากเปื่อย อ๋อเหรอ
เออปากแห้ง
เออว่าไปสิ
ขอบคุณมากครับ
คนดูเท่าไหร่นะแสนหรอใช่ปะใช่ไหมที่กูเห็นอะ
ใช่วันนี้ 120,000มั้ง101,000หรือ 120,000ไม่แน่ใจ
อุ้ย คนเลิศหนอ
สุดปัง
ธรรมดาที่ไหนอะ
สุดปังอะไรนะแม่
โอ้ยกูก็จะไม่รู้พูดอะไร
ไลฟ์ ไลฟ์ในนี่ไงในเฟซของช่องเป็นแบบไลฟ์สดไง
อ๋อ
เออก็แบบละคร on ก็มีแบบว่าในเฟซด้วยมันก็มีไลฟ์สด
ก็คือคนอ่ะไม่ดูในทีวีแล้วดูในไลฟ์สดเอาเหรอ
ใช่ดูในไลฟ์สด <laughs>
ก็คือเขาอะมาดูไลฟ์สดหมดเลยแต่ในช่องแบบในสถานีก็คือแบบไม่มีแล้วนะมึงยอดไม่ดูมาดูในไลฟ์สดหมดแล้ว
เดี๋ยวนี้เขาดูวันนี้120,000เนี่ยเห็นไหมวันนี้120,000
งงอ่ะแล้วทำไมไม่ดูทีวีอ่ะทำไมดูในไลฟ์สดอ่ะคือดู iPad โทรศัพท์อย่างเงี้ยหรอ
วันนี้แสน ไม่ ไม่ก็เขาคงดูในโทรทัศน์ด้วยแต่ว่าในไลฟ์ก็ดูด้วยอะไรอย่างงี้ไง เออ
แล้วทำไมเขาไม่ดูในโทรทัศน์หรอ
เขาก็ดูในโทรทัศน์แต่ก็ดูในไลฟ์ด้วยไงแม่ก็แบบว่า
นี่สงสัย ก็คือเปิดสองเครื่องเงี้ยหรอ
เออได้หมด
เขาบอกหน้าแอบคล้ายกันเอาไปเล่นเป็นคู่พี่น้องได้นะคะอยากเล่นกับพิงพลอยค่ะ
โอ้ ย
มีบทพี่น้องไหมอ่ะอยากเล่นด้วยอ่ะ
วันนี้190,000เลยเหรอจริงไหมเนี่ย
โอ้
จริงเหรอ
ก็คือแบบ190,000 180,000ก็คือบอท ที่เหลือดูจริง
อีบ้า <laughs>
ที่เหลือคือบอท
วันนี้เครียดมากเลยค่ะ
กันเลย
รอดูอาทิตย์หน้า
อยากให้ศุกร์เสาร์อาทิตย์อีกแล้วว่า
มึงมึง
ตอนเพื่อน
มึงใจเย็นเนาะเพิ่งวันอาทิตย์วันนี้ <laughs> เหนื่อยอ่ะอ๋อนี่เห็นไหมได้แอป ช่อง 7ก็มีนะคะ บางคนเขาดูข้างนอกในนี้เลยค่ะ ก็เลยดูออนไลน์
อ๋อก็คืออยู่นอกบ้านกันประมาณ180,000
ใช่ เขาก็อาจจะเปิดไปด้วยทั้งคู่ ใช่ไหมลูก
อ๋อทีวีก็ดูโทรศัพท์ก็เอาไว้เม้นอ๋อ
เออ
อ๋อเพราะว่าไลฟ์อะมันเม้นได้
ใช่ ก็แบบว่าเป็นยอดไงแม
ใช่ไหม อ๋อ
่ เออสนุกมากค่ะ
อ๋อคือดูทีวีมันเมาส์กับใครไม่ได้ไงเมาส์ได้กับคนข้างบ้านเบื่อ
ถู ก
ก็เลยต้องแบบดูแบบไลฟ์เพื่อที่จะแบบพิมพ์ในนั้นอ๋อฉัน
ถูก
get และขอโทษตอนแรกไม่
เหมือนดูกับเพื่อน
get
feel ดูกับเพื่อนอะไรอย่างงี้
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
ใช่
ก็งงว่าแล้วทำไมเขาดูในไลฟ์กันวะทำไมเขาไม่ดูทีวีกันโอเคเข้าใจได้
ใช่โอ้วันนี้ในแอป True ID ก็ยอด6
เออ
ถึง 7 หมื่นโอ
สุดปัง
้ยอดขึ้นเยอะ สุดปัง
สุดปัง ตอนเนี้ยยอดคนดู2,000กว่างงมาก ฉันไลฟ์คนดูแบบรอ60 90ก็คือดีใจแล้ว
เดี๋ยวคนจะงงว่าทำไมพูดกับมึงแล้วพูดไม่พอเพราะว่า
หนึ่ง
<laughs> กับคนอื่นพูดพอตลอดแต่กับเพื่อนก็จะพูดแบบนี้นะ
จริงเหรอ
ใช่
บอกว่าเป็นเพื่อนพิงพลอยตั้งแต่แบบมต้นนะคะก็คือแบบ
ค่ะ
พูดเพราะกันไม่ได้จริงๆอะขนลุก
เออ พี่เบนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แบงค์จำหนูได้ไหมคะ
เออ พี่เบนพี่เบน พี่เบนพี่เบนไม่ใช่แบงค์มึง
อ๋อพี่เบนเนาะ ขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษกูได้ยินผิด
ขอบคุณมาก
วันศุกร์พรุ่งนี้
พี่นัทเหรอ ไม่ใช่ แม่เดี๋ยวฉันต้องไปแล้วฉันเหนื่อยมากเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องทำงาน
โอเคพรุ่งนี้ถ่ายเหรอ
ใช่ค่ะแม่
อุ๊ยปังเนาะ
มึงฝาก ของมึงด้วยของมึงเกี่ยวกับอะไรนะ
ถ่ายอีกแล้ว
<laughs> ให้ฝากเก่งปะ
อีกครั้งหนึ่งนะคะของเรานะคะเราเล่นซีรีส์นะคะแก๊ปซีรีส์นะคะเป็นซีรีส์หญิงๆนะคะ
เออ พี่นัทสวัสดีค่ะหนูก็อ่านชื่ออยู่ไม่เจอกันเลยสบายดีนะ
เพิ่งดูละครจบ เดี๋ยวดูอาทิตย์หน้าแล้วเออ
ไม่เดี๋ยวที่มึงเล่นมันเกี่ยวกับอะไรนะ
มันเป็นแบบว่าความรักของหญิงหญิงค่ะ
อืม
ใช่ก็ยังไม่มีแบบว่าใครทำที่แบบเป็นคู่หลักเลยหญิงหญิงนะคะฝากด้วยนะที่ฟีนเล่นน่ะ
อ่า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 ฟ
เอีอ
นรู้ว่าฟีนเล่นแต่กูยังไม่รู้เลยว่ามึงเล่นเกี่ยวกับอะไรบ้าง
อ๋อเป็นซีรีส์หญิงหญิงเว้ย
<laughs> คือเพื่อน คือเพื่อนมี คือเพื่อนมีผลงานแต่ว่าก็ยังไม่เคยถามเลยว่าเพื่อนมึงเล่นอะไรนะ
เนี่ยความเพื่อนขนาดมันใส่ใจกันมากปะ ดูดิรู้ไหมนะว่าเพื่อนจะได้เล่นซีรีส์อ่ะรู้ไหม
เออรู้แต่ยังไม่เคยถามเลยไม่ได้มีเวลาถามเลย
เออโอเค เพื่อนก็เล่นซีรีส์นะคะหญิงหญิงฉันเล่นเป็นพี่สาวของฟีน
เออ เออ
เออในตระกูลเลย
เจอน้องฟีนบ้างยังเนี่ย
ฮะ
เจอน้องฟีนบ้างยังเนี่ย
เออดิวันนี้ก็ไปหามัน
อ๋อเหรอถ่ายเหรอหรือว่ายังไง
เออ วันนี้แบบน้องเล่นซีรีส์เรื่องแอบหลงรักไงแล้วน้องก็แบบได้เล่นเรื่องนั้นอ่ะเออก็เลยแบบ
อ๋อ
congrats ไปกลุ่มหนึ่ง ก็เลยไปแบบเหมือนงานแถลงข่าวอะไรเงี้ย
อ๋อ อื
เหมาลงหนังแล้วก็แบบฉาย
ม
EP 1อะไรเงี้ย เออ
อ๋อ
เป็น feel นั้นอ่ะฝากแกบ The Series ด้วยนะคะเป็นซีรีส์หญิงๆนะคะใครที่แบบว่าอยากดูความรักของหญิงๆก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
เออ เออ
เออไปหนึ่งกลุ่มแม่จะไปล้างหน้าแล้วเหรอ
เออฉันจะนอนแล้วพรุ่งนี้เช้าเหมือนกัน
แม่ว่าไหนต้องนัดไปเที่ยวนะเราว่าเราไม่ได้เจอหน้ากันนานแล้วนะใช่ไหม
นานดินานดิ
เรา อ้าวไม่ใช่หรอ
<laughs> นานอยู่นะ
เออใช่ไหมเราไม่ได้เจอกันสักพักอยู่นะ
นานอยู่นะ ก็เป็นเดือนอยู่นะ
มันป่ะ
ก็จะนัดคาราโอเกะอ่ะ
เราเจอกันตอน ยังไม่เปิดอ่ะ
มันเปิดแล้ว
เราสร้างเองเลยไหม
ร้านข้าวมันเปิดแล้วเออมันเป็นร้านข้าวที่แบบมีคาราโอเกะอ่ะเออกูส่งให้อีฟดูอยู่
บอกกูเลย แล้วมึงไม่ส่งให้กูอ่ะ
หนึ่ง กูลืม
มึงเป็นเพื่อนอยู่แค่นี้ยังลืมอีกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูส่งใหม่ๆเดี๋ยวกูส่งใหม่ๆในกลุ่ม
ฮะ เออแล้วไม่ส่งในกูป่ะเนี่ย
เออลืม แม่ คือวันเนี้ย reply story ครบก็ถือว่าไอ้นี่แหละ จริง
story เพื่อนล่าสุดเป็นนะไข่ปลาแล้ว
ๆคือฉัน reply ครบทุกคนนี่ก็ คือบางทีไม่ได้ตอบใครก็ต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่ามันช่วงนี้ยุ่งมาก ยุ่งมากเลย
ขอโทษไว้นะที่นี้
ใช่พี่หมู หนูร้องเพลง number one ถามเพื่อนหนูได้ พี่หมูเป็นคนที่กอง
โอ้ ร้องเพลงไม่เท่าไหร่เต้น number one ค่ะพี่หมูก็คือเต้นอยู่นั่นแหละ เพื่อนเช็ดพื้นให้เขาอะไรอย่างเงี้ยลงไปนอนกับพื้นอะไรอย่างเงี้ยงง
ฉันปวดหัว ฉันโอ้ยคิดถึงเอาจริงๆก็อยากเต้นเหมือนกันมั้ง
เขาบอกว่าฝากดู story ตอบแชทหน่อยค่ะ
โอ้
ดู story แล้วตอบแชทหน่อยค่ะ
ใช่ก็คือ บางทีก็รีไม่หมดเอายูโรมาเหรอยูโรสวัสดีครับ ไปยังอ่ะ
สวัสดีค่ะจำเราได้ไหม
มึงไม่เคยเจอเขา
ขอโทษ ขอโทษเราว่าแบบหน้าเราไม่คุ้นบ้างเลยเหรอยูโร
อืม อืมอาจจะเคยเห็นแวบๆไปยังอ่ะไปแล้วมั้ง
ค่ะ ยูโรไปแล้วเหรอเอ้ยอายุเท่าไหร่นะอายุเท่าไหร่นะ
เท่ากันเท่ากัน
อ๋อเท่ากันหมดเลยเหรอ
เพื่อนกัน
คุยกันรู้เรื่องดี
เออ มึงอะไปอยู่กับยูโรได้
เลิศมา
Live บ่อยเหมือนกันเลยช่วงเนี้ย
จริงเหรอคนเหงาเหมือนกันเหรอยูโร
มีมึงกับยูโรอะเด้งอยู่สองคนตอนเนี้ยในไอจีกูอะ
จริงเหรอ
สักพักเพื่อนกูมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
ยูโรเดี๋ยวกูอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
สลับกันเงี้ยเหรอพอกูลงยูโรขึ้นพอยูโรลงกูขึ้นเงี้ยเหรอ
เออกูก็ต้องอ่ะ ไม่ด้วยความที่ว่ามันเด้งบ่อยมึงเข้าใจไหมของมึงอ่ะมันกู
อ่า
ก็ต้องเข้าไปดูว่าเออเพื่อนกูมันทำอะไรวะ ฮะมันจะเล่าอะไรอีกอะไรเงี้ยเออก็เลยต้องแวะเข้ามาไงเข้าใจปะ
เข้ามาชมนิดนึงเออเพื่อนเหงาเข้ามาคุยกับเพื่อนหน่อย
เออ เออ
เออนี่ไงเขาถามว่าสามีชั่วคืนมีกี่ตอนนะอีกรอบหนึ่ง
17มั้งคะไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าเกิดว่า
อ่ะ นักแสดงยังไม่แน่ใจเลยล่าสุด
<laughs> ก็แบบอาจจะเผื่อมีแบบ
รู้ไหมเนี่ยว่าออนช่องไหนมึงรู้ไหมเนี่ย
เพิ่มตรงเพิ่มตอนไง แม่
มีสิทธิ์เพิ่มตอนด้วย
เออก็เนี่ย เดี๋ยวถ้ามึง Live ครบ100 ครั้งปุ๊บเพิ่มตอนเลย
ปลดล็อก skill เงี้ยหรอต้องบอกยูโรต้องบอกยูโรว่า
เออ
Live ครบ100นะเพิ่มตอน
ยูโรมึงเขาเกินอยู่แล้วมึงต้องทำไม่ถึงต้องไม่ทำไม่ทันเขา
แต่กูไป for ยูโรเลยก็คือถี่ขนาดนั้นเลยเหรอ
กูล้อเล่น
ฮะ
ล้อเล่นแซว
แซวอ๋อแซวแต่ไป
ไปนอนแล้วมึงเดี๋ยวไว้คุยกันเมามอย
หนูขำอ่ะ โอเค bye bye เอาทุกคน bye bye พิงพลอย
เดี๋ยวไว้อัปเดตกันบาย
bye bye
เจอกันเพื่อน
ส่งร้านมาด้วย
บาย เออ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 เตือนด้วยนะเดี๋ยวกูลืม
bye bye เออมึงลืมมึงลงมึงก็ลืมแล้วกูอ่ะ
บาย
bye bye